ก็สรุปสั้นๆมาทำบุญต้องรอบคอบใช้คำนี้ฮะรอบคอบอย่าอย่าเอาเอาศรัทธาอย่างเดียวฮะ ให้ดูให้ดีก่อน
นี่ตัว
นั้นพุทธองค์ก็ตรัสไว้อย่างนี้เราจะรู้จักความซื่อสัตย์
ตัวมาไม่ใช่ตัวความคิด
ความไว้วางน่าไว้วางใจด้วยการรู้จักนานๆหน่อย เพราะฉะนั้นในในกรณีของวัตถุในการที่จะทำบุญ ถ้าเป็นก้อนใหญ่นะรู้ว่าเกินพันขึ้นไปเลยแหละก็ก็ให้ดูก่อนอย่าอย่าเพิ่ง เพราะว่าไอ้บุญไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินอยู่แล้ว แต่ใน นอกจากนั้นแล้วก็เป็นการรู้ว่าทานไม่ได้จำกัดอยู่ที่วัตถุอย่างเดียว ก็ก็เป็นเรื่องของการ ให้วิทยาทานธรรมทานอย่างการการ พิมพ์หนังสือทำวัดสวดมนต์ไปแจกหรือว่าการจัดพิมพ์สื่อต่างๆที่เป็นประโยชน์ ก็สรุปสั้นๆมาทำบุญต้องรอบคอบใช้คำนี้ฮะรอบคอบอย่าอย่าเอาเอาศรัทธาอย่างเดียวฮะ ให้ดูให้ดีก่อน